จะพัฒนาความสุข ต้องพัฒนาความต้องการต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย เรื่องความต้องการเท่าที่พูดมา เน้นที่ความต้องการต่องานการ หรือสิ่งที่ทำและได้พูดถึงฉันทะด้านอื่นๆตลอดจนสิ่งแวดล้อม แต่ที่ขาดไม่ได้ จะต้องขยายไปถึงความต้องการต่อคน หรือต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยจึงจะครบ นี่ก็คือ เรื่องฉันทะต่อคน บอกแล้วว่า ฉันทะคือความต้องการให้มันดีให้มันงามให้มันสมบูรณ์ เป็นความปรารถนาดีที่มีต่อสิ่งทั้งหลายทั่วไปได้หมด ต่อสรรพสิ่งแล้วก็ต่อสรรพสัตว์ด้วย ทีนี้ พอมีฉันทะต่อสรรพสัตว์ เริ่มตั้งแต่เพื่อนมนุษย์เป็นต้นไป พูดเป็นภาษาไทยก็คือ ความปรารถนาดีอยากให้เขาดี อยากให้เขาเจริญงอกงาม อยากให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์ และอยากให้เขาสดชื่นเบิกบานมีความสุข มนุษย์ด้วยกันนี้ เป็นส่วนสำคัญที่มนุษย์จะต้องเกี่ยวข้องในชีวิต เป็นเรื่องใหญ่สำหรับมนุษย์ทุกคน เพราะตัวคนแต่ละคนก็เป็นมนุษย์อยู่แล้ว เมื่ออยู่กับเพื่อนมนุษย์ แล้วขยายกว้างออกไป ก็อยู่กับสัตว์ทั้งหลายอื่น ฉันทะที่มีต่อมนุษย์และต่อสัตว์ทั้งหลาย นับว่ามีความหมายที่สำคัญเป็นพิเศษ จะเห็นว่า ความปรารถนาดีหรือความต้องการให้ดีต่อเพื่อนมนุษย์และเหล่าสัตว์นั้น มีลักษณะแง่ด้านที่พิเศษกว่าความปรารถนาดีหรือความต้องการให้ดีที่มีต่อสิ่งทั้งหลายทั่วไป ดังนั้น ฉันทะในกรณีนี้จึงมีศัพท์พิเศษให้ แถมมีหลายคำที่จะใช้แยกไปตามสถานการณ์ต่างๆที่เขาประสบอีกด้วย รวมแล้ว แทนที่จะใช้ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยฉันทะคำเดียว ก็แยกออกไปเป็นสี่คำ หนึ่ง เริ่มด้วยว่า ถ้ามีฉันทะคือความปรารถนาดีหรือความต้องการให้ดีนั้นต่อเพื่อนมนุษย์ในยามปกติ เห็นใครก็อยากให้เขามีร่างกายสมบูรณ์งดงามมีหน้าตาอิ่มเอิบผ่องใส อยากให้เขามีความสุข ซึ่งก็เป็นความอยากเพื่อคนนั้นหรือเพื่อสัตว์นั้นเอง ไม่ใช่เรื่องตัวตนของเรา ความอยากอย่างนี้เป็นความปรารถนาดีพื้นฐาน เป็นอย่างที่หนึ่ง เป็นข้อแรก เรียกว่าเมตตา สอง ทีนี้ต่อไป ถ้ามนุษย์หรือสัตว์อื่นก็ตาม ไม่อยู่ในสภาพที่เป็นปกติ ไม่สมบูรณ์ไม่งดงาม มีความบกพร่อง ประสบทุกข์ยากลำบากหรือตกต่ำลงไป เราก็อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ จากความยากไร้ขาดแคลนจากความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นนั้น อย่างที่ว่าแล้ว สำหรับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนี้ ท่านให้ความสำคัญพิเศษ มีศัพท์เรียกแยกไปเลย ท่านเรียกความอยากให้เขาพ้นจากความเดือดร้อนเป็นทุกข์นี้ว่า กรุณา สาม ต่อไปอีก ถ้าคนนั้นเกิดไปเจริญงอกงามสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หรือเด็กคนนี้เจริญเติบโตขึ้น มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หน้าตาสวยงามผ่องใส หรือใครทำความดีงามก้าวหน้าประสบความสำเร็จ นี่คือเขาขึ้นสูงกว่าเดิม หรือเหนือกว่าปกติ เราก็พลอยชื่นชมยินดีด้วย เรียกว่ามุทิตา สี่ ในสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าพิเศษ ถ้าคนนั้นเขารับผิดชอบตัวเขาเองได้ หรือเขาควรรับผิดชอบต่อตนเอง เป็นความสมควรที่จะเป็นอย่างนั้น ที่ควรจะให้เขาอยู่หรือดำเนินไปในภาวะอย่างนั้น เราไม่ควรเข้าไปแทรกแซง เช่น พ่อแม่ดูแลลูกเล็กอยู่ เขากำลังหัดเดินเตาะแตะ เราปรารถนาดีต้องการให้เขาเจริญงอกงาม ก็วางทีเฉยดูให้เขาหัดเดินไป ไม่ใช่มัวสงสารกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะล้มจะเจ็บ แล้วคอยอุ้มอยู่เรื่อย ความปรารถนาดี ต้องการความไม่ผิดพลาดแก่เขา ต้องการความไม่ผิดธรรมแก่เขา อยากให้เขาดำเนินไปในความถูกต้อง ในความสมควรจะเป็นอย่างนั้น ในความไม่เสียหาย ให้เขาเป็นไปโดยธรรมถูกธรรมชอบธรรม ไม่เข้าไปก้าวก่ายวุ่นวายแทรกแซง ที่โบราณแปลกันมาว่าวางเฉยนี้ เรียกว่า อุเบกขา รวมสี่อย่าง มีฉันทะเป็นจุดเริ่มต้นทั้งนั้น หมายความว่า ฉันทะแสดงตัวออกมา หนึ่ง เป็นความปรารถนาดี ต้องการให้เขาอยู่ดีมีความสุขในยามเขาเป็นปกติเรียกว่าเมตตา สอง เป็นความปรารถนาดีในยามที่เขาตกต่ำลงไป ต้องการให้เขาพ้นถอนตนขึ้นมาได้หายทุกข์สู่สภาวะที่ดี เรียกว่ากรุณา สาม เป็นความปรารถนาดีในยามที่เขาก้าวไปได้ดีแล้ว สูงขึ้นไป ต้องการให้เขาดีงามเจริญยิ่งขึ้นไปอีก เรียกว่ามุทิตา สี่ เป็นความปรารถนาดี ในยามถึงวาระที่เขาจะอยู่กับความรับผิดชอบของตัวเขาเอง ต้องการให้เขามีความถูกต้อง ไม่ผิดพลาด ไม่เสียหาย เป็นไปตามธรรม เรียกว่าอุเบกขา คนโดยมาก นึกถึงความปรารถนาดีได้แค่สามสถานการณ์ คือนึกไปได้แค่ข้อที่สาม ซึ่งไม่พอ ในสามข้อแรกนั้น ยังเป็นขั้นที่อยู่แค่ความรู้สึก แม้จะเป็นความรู้สึกที่ดีงามสูงส่ง พัฒนามาได้ไกลแล้ว แต่ก็ยังไม่เต็ม ไม่สมบูรณ์ ก็ต้องถามว่า แล้วข้อที่สี่สมบูรณ์อย่างไร ตอบให้สั้นสักหน่อยว่า คนเราจะมีแต่ด้านรู้สึกอย่างเดียว ถึงจะดีเลิศประเสริฐยิ่งอย่างไร ก็ไม่พอ ก็อยู่แค่คน ไม่ถึงธรรม ไม่บรรจบกับธรรม คนนั้นก็จะไปได้แค่ดี แต่อาจจะไม่ถูก จะต้องมีด้านรู้ให้เต็มด้วย จึงจะถึงธรรมได้ จึงจะถูกต้องจริงได้ และจึงจะหมดทุกข์มีสุขที่สมบูรณ์ได้ พูดตรงตามศัพท์พระก็คือ พัฒนาด้านจิตใจไปจนเต็มที่อย่างไรก็ไม่พอ ไม่สมบูรณ์ จิตใจเองนั่นแหละ ไม่สามารถหลุดพ้นเป็นอิสระ ต้องพัฒนาปัญญาให้สมบูรณ์ แล้วปัญญานั่นแหละจะทำให้จิตใจเป็นอิสระ เป็นจิตใจที่สมบูรณ์ได้ สามข้อแรกยังอยู่ในขั้นของลำพังจิต ส่วนข้อสี่คือมีปัญญามาทำให้จิตลงตัวเป็นอิสระได้แล้ว เป็นอันว่าสามข้อแรกยังเป็นขั้นความรู้สึก ใช้คำฝรั่งบางท่านเข้าใจง่ายขึ้น คือยังอยู่ในขั้นของ emotion แม้จะเป็น positive emotion อย่างเยี่ยมยอด มนุษย์ก็ยังต้องขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ให้ถึงปัญญา ต้องมีปัญญามาปรับมาชำระมายก emotion ขึ้นอีกทีหนึ่ง ขั้นบรรจบกับปัญญานี้เป็นข้อที่สี่ เคยบอกข้างต้นว่า ความอยาก ปรารถนา ต้องการ แปลว่า desire แต่ในด้านธรรมนี้จะใช้ love แทนก็ได้ ฉันทะเป็น love of truth และ love of good เมื่อออกมาทางเมตตากรุณา ก็เป็น love of fellow beings แล้ว love of Dhamma love of truth love of justice love of righteousness ก็โยงถึงธรรม เรียกร้องปัญญาไปถึงอุเบกขา มนุษย์ต้องไปให้ถึงปัญญา จะสมบูรณ์ต่อเมื่ออยู่ด้วยปัญญาที่ทำให้จิตเป็นอิสระได้ ถ้ามนุษย์ไม่มีปัญญาก็แก้ปัญหาไม่จบ แม้แต่ในระดับต้นๆง่ายๆถึงแม้จิตใจดี มีความรู้สึกที่ดีก็ใช้ผิดทำผิดได้ ยกตัวอย่างว่า นายคนหนึ่งไปขโมยเงินเข้ามาได้ ห้าพัน บาท เออ นี่เขาประสบความสำเร็จ มีเงินใช้สบายละ เข้าหลักว่าเขาได้ดีมีสุข เราจะว่าอย่างไร ก็บอกว่า เข้าข้อสามแล้วนี่ เราก็มุทิตาพลอยยินดีด้วยสิ อย่างนี้ไม่ถูกแล้ว ขืนปฏิบัติธรรมกันอย่างนี้อยู่กันแค่ความรู้สึก แม้จะเป็นความรู้สึกที่ดีเดี๋ยวคงยุ่งแน่ จะลักขโมยกันใหญ่ สังคมก็จะเดือดร้อนไม่ดีแน่ ไปส่งเสริมไม่ได้ นี่แหละ ตรงนี้ ปัญญาที่รู้ธรรมรู้ความถูกต้องก็มาปรับจิตใจให้ประสานกันลงตัว เป็นความปรารถนาดีต้องการให้เขามีความถูกต้อง จิตใจก็ลงตัวพอดีได้ที่ นี่คือเป็นอุเบกขา ถ้าวิเคราะห์ออกไป ก็เห็นได้ว่า ในอุเบกขานี้ก็มีฉันทะ เป็นความปรารถนาดี อยากจะให้เขาดีให้งามให้สมบูรณ์ จะสมบูรณ์ก็ต้องถูกต้องตรงตามธรรม ก็จึงวางใจเป็นกลาง เรียกว่า อุเบกขา เพื่อให้กระบวนการแห่งความถูกต้องเป็นธรรมจะได้ดำเนินการต่อไปตามกฎกติกาเป็นต้น คือให้เป็นไปตามธรรมนั่นเอง ก็สรุปว่า สามข้อแรกคือเมตตากรุณามุทิตาอยู่แค่จิตใจ ได้แค่รักษาคน พอถึงอุเบกขาก็ไปถึงปัญญารักษาธรรมได้ด้วย ถ้าคนไปละเมิดธรรม ก็ต้องเอาธรรมไว้ ก็เลยต้องรักษาธรรมความยุติธรรมความเป็นธรรม รักษาความถูกต้อง ก็มาจบมาเต็มที่อุเบกขา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เกิดจากมีปัญญาเข้ามาร่วม แล้วก็อุเบกขาเพื่อรักษาธรรม เป็นตัวสร้างสมดุลให้สี่ข้อครบบริบูรณ์เต็มที่นั่นเอง จึงเป็นพระพรหมผู้อภิบาลโลกได้จริงตามความหมายในแบบของพุทธศาสนา